องนำแน่ว่า ทุกกำลังใจแรงเชียร์กะขอให้เชื่อมั่นในตัวผม บ่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อิหยังก็ซ่าง ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่าง ให้ฟังจากผมคนเดียว ให้ดูจากผมคนเดียว ผมไม่อยากให้ไปอิงจากคนอื่น ความเชื่อมั่นในการทำงานจะเกิดจากผมคนเดียว เพราะว่าคนอื่นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าตัวผมเอง ผมเป็นผู้นำตรงนี้ ผมเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทตรงนี้ ผมเป็นผู้ทำโตเกียวนี้ แล้วก็ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ซึ่ง FC ส่วนมากที่มาอุดหนุนตั๋ว ซื้อบัตรจองตั๋วโตเกียวมิวสิก โตเกียวลำซิ่ง หรืออะไรใช่ที่ขึ้นชื่อว่าโตเกียว ผมเชื่อว่าเขาก็มาจากคำว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นส่วนมาก และเป็นหลักเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเกิดอะไรขึ้น ผมก็อยากให้ฟังจากปากผม หรือให้มองจากนิสัยผมมากกว่ามองตรงอื่น เพราะฉะนั้นแล้วตรงอื่นไม่เท่าไหร่ ตรงอื่นเกิดไปแล้วก็เป็นที่อื่น แต่ว่าตรงนี้ ผมสู้มาตั้งแต่แรก ผมก็ทำมาได้คนเดียวนะ แล้วชื่อผมก็ชื่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาแต่ไหนแต่ไร แล้วก็มาแตกกระจายเป็นโตเกียวมิวสิก เป็นโตเกียวลำซิ่ง เป็นโตเกียวรถแห่ เป็นโตเกียวนั่นนี่นู่นนะครับ อยากให้ FC เชื่อมั่นละกะให้กำลังใจตรงนี้ บ่ต้องการหยังครับ ต้องการแค่กำลังใจ เพราะว่าซุมื้อนี้ก็ทำอยู่ผู้เดียว ทำงานก็อยู่ ทำงานนี่ที่ปรึกษาคือ Google ที่ปรึกษาคือออนไลน์ ที่ปรึกษาที่ดีที่สุดคือตัวเองนะครับ ตื่นขึ้นมาก็มานั่งทบทวนตัวเองแต่ละวันว่ายังไงนั่นนี่นู่น คือทุกวันนี้ใช้ชีวิตแบบตื่นขึ้นมามีลมหายใจก็ดีแล้ว แล้วก็ลูกๆมีกินมีใช้ ลูกๆตัวเองด้วยน้องโตเกียวนาริตะ และลูกๆค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก มีเงินมีทองกันกินนะครับ ซุมื้อนี้ถามว่าทำเพื่อตัวเองมากกี่เปอร์เซ็นต์ 100% เนี่ยทำเพื่อตัวเองแค่ไม่ถึง 20 เพราะว่าอะไร คือต่อให้ผมไม่ทำแบบว่าเพื่อคนอื่นอะ ผมก็อยู่ได้ เพราะผม ถ้า FC มองมาหาผมเนี่ย FC จะเข้าใจเลย คือเหตุผลที่ผมทำค่ายขึ้นมาเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าผมจะได้รวยเพราะค่ายหรือรวยเพราะว่าร้านคาเฟ่ แต่ผมนั่งไลฟ์สดทำคอนเทนต์คนเดียวผมก็ได้เยอะมหาศาลแล้ว แต่ผมไม่รู้เนาะ มันเป็นเพราะดวงผมที่ต้องอุ้มชูคนอื่น ดวงผมได้ดีหรืออยู่ได้ทุกวันนี้อยู่รอดปลอดภัยเพราะว่าผมอุ้มชูคนอื่น ดวงผมอยู่คนเดียวมันก็สบายนะ แต่ถ้ามีบริวาร มีสมมติมีนักร้อง 20 คน มีลูกเต้าเหล่าหลานเขามาอยู่ด้วย มากินมาอยู่ เราก็พาเขาพาหาอยู่หากิน เขาก็เอาแรงเขามาแลกเงิน เราก็เอาสมองเราพาเขาไปหาเงิน พอวันเนี้ยเด็กสมมติเนี่ย มันมีเด็กที่ต่ำกว่าอายุ 20 ปีที่มาทำงานกับเรา ไปเรียนด้วย มาร้องเพลงด้วย มาพาร์ทไทม์ร้องเพลงด้วย เขามีอาชีพ พ่อแม่ปิดหนี้นั่นนี่นู่น สมมติ 50 คนอยู่กับผม 50 คนที่ผมทำให้เขามีรายได้ ทุกวันนี้ก็เราถือว่าเราทำเราได้บุญในตัวเราด้วย แล้วเราก็ได้บารมีด้วย ไม่ทำได้ไหม ได้ คือบ่เฮ็ดก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าผมขายของผู้เดียว ผมทำธุรกิจคนเดียวก็ได้ เหมือนเปิดร้าน มันก็เป็นในนามผมอยู่แล้ว แม่นบ่ล่ะ แต่พอเฮาเฮ็ดแบบนี้แล้ว หนึ่ง เฮามีความสุข สอง คนรอบข้างเฮากินนำอิ่มนำสำราญ ทำให้เป็นบริษัทที่มันหล่อเลี้ยงอาชีพได้หลายคน รวมกระทั่งถึงครอบครัวผมด้วย อาทิเช่น บริษัทโตเกียวมิวสิกที่ผมก่อตั้งขึ้นมาตอนเนี้ย ตอนนี้ก่อตั้งมา 7-8 เดือน มีเงินหมุนเวียนในบริษัทค่อนข้างเยอะมากกว่า ไม่ต่ำกว่า 50 ทำไมมันถึงหมุนได้อย่างนั้น เพราะว่าอะไร หนึ่ง บริษัทมีความเชื่อมั่น เขาไม่ได้เชื่อมั่นเพราะว่าคำว่าโตเกียวมิวสิก เขาเชื่อมั่นว่า หนึ่ง อ๋อ ค่ายของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ สอง อ๋อ โตเกียวมิวสิก อ๋อ สาม จ้าง ถูกไหม เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าบริษัทมีความน่าเชื่อมั่น เพราะอะไร เพราะเจ้าของบริษัทมีความน่าเชื่อมั่น เพราะอะไร เพราะว่าเขามีผลงานต่างๆ ที่เขาทำมา นี่คือโตเกียวมิวสิกนะครับ เพลงอาจจะไม่โด่งไม่ดัง แต่ว่าศิลปินมีตังค์ใช้ อันนี้ผมก็โอเค ซุมื้อนี้เพลงดังบ่จำเป็น เพราะเพลงดังไม่ได้แบบมีงานเยอะ ผมเห็นหลายๆ คนเพลงดังมากๆ ก็ไม่ค่อยมีงาน ไม่ค่อยมีรายได้ ไม่ค่อยมีบ้านฮัก แต่โตเกียวมิวสิกนี่ คุณโชคดีที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาทำไปให้เยอะแล้ว คือใครมาอยู่กับผมนี่ ผมว่าโชคดีนะ อันนี้จะบอกว่าอวยตัวเองก็ว่าได้ เพราะว่าอะไร ผมสร้างแฟนคลับมาไว้เยอะมาก คนติดตามผม ผมสามารถแบ่งแฟนคลับให้คนอื่นได้แบบแฟร์ๆ คือที่ผ่านมาใครมาอยู่ผมอะมีแฟนคลับหมด ผมสามารถชูโรง ผมแค่เอาดึงคุณมาสร้างคุณเข้ามาแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ สร้างตัวตนให้คุณปุ๊บ แฟนคลับผม ผมก็แบ่งให้คุณได้ ผมแฟร์ๆ ผมไม่ใช่ว่าหวงแฟนคลับ กลัวแฟนคลับไปติดตามคนนั้นคนนี้ ไม่ใช่ผม ผมเป็นคนที่อยากให้คนรอบข้างผมที่ทำงานกับผมนะ ไม่ใช่ไม่ทำงานนะ ทำงานกับผมแล้วแบบ ผมก็เลยแบบว่า คนนี้ผมอยากมีคนนี้นะมาทำงานอยู่กับผมฝ่ายนี้ คนนี้อยู่ฝ่ายนี้ ผมอยากให้ทุกคนมีเงินใช้ กินอิ่มนอนหลับ ลูกน้องกินอิ่ม ทำงานให้เราเต็มที่ ลูกน้องมีเงินใช้ ทำงานอย่างสบายใจ สมองปลอดโปร่ง ลูกน้องทำงานให้เราแบบหิวข้าว งานก็ไม่เดิน สมองก็ไม่โปร่ง ลูกน้อง คอนเซปต์การบริหารคนเนี่ย ถ้าลูกน้องเงินไม่พอใช้ หรือลูกน้องไม่มีความสุข งานเราจะไม่ดี ถ้าลูกน้องหรือพนักงานทีมงานเราทุกอย่างมีแฮปปี้ อิ่มหนำสำราญมีความสุข บาลานซ์ชีวิตเรา เขาทำงานให้เราได้ดีมาก หลังบ้านเราแบบ โอ้ย มีความสุขฟูเหมือนเป็นพี่เป็นน้องทำงานให้กัน มันมีประเทศไหนล่ะคุณ ที่ผมต้องจกเงิน จกเงินพะนะ ล้วงเงินส่วนตัวพา หมดค่ายไปเที่ยวต่างประเทศเกือบ1 ล้านบาท น่าจะ1 ล้านอัพอยู่ ประกันการเดินทาง คนทั้งหมด50กว่าคน เดือนมกรานี่แหละก็พาทีมงานไปเที่ยวต่างประเทศ ฉันให้ใจเธอเลย ให้มันไปก่อน เดี๋ยวมันก็ให้คืนเอง การที่คุณจะไปมีความหวังว่าเด็กพนักงานจะมารักคุณไม่รักคุณนะไม่ต้องไปหวังเยอะ ทำให้มันเห็น ถ้าเรามีบุญหรืออะไรมันก็จะทำให้เราคืนเองหรอกแต่ถ้าไม่ทำคืนก็ไม่เป็นไรเราก็ถือว่าเราทำให้เขา อย่างน้อยเราได้ทำไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ตื่นขึ้นมาทุกวันนี้เรื่องส่วนตัวตัวเองแค่10%นะ